จริงๆว่าจะกินแต่เมื่อวาน
กี่ชุดครับนี่
เออไม่ใช่ครับ ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ
ห้าหก
ผมผมผมจำชื่อได้แต่ชื่อแม่นก แม่นกบางนานะครับ
ใครนำมา
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบอกเอาผมนับได้แปดวะ
สามหกเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดก็สิบเอ็ด
สิบเอ็ดชุดนะคะ
เอาให้ชัวร์นะโอ้
ไปโดนทางนั้นอีก
เอา ให้ชัวร์นะโอ้
ทางนั้นก็จะโดนอีกนะ
สิบ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดชุดนะครับ อันนี้ถุงละสามสามถุงละเก้าสิบสิบเอ็ดแล้วก็แถมให้อีกหนึ่งถุงนู้นนะครับสิบเอ็ดชุด
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเกมกันต่อครับ
นะครับ ก็ จัดให้แล้วนะครับ
แม่เจ้ยเอาหม้อให้หนูหน่อย
บางนา
ก้นหม้อหนูจะเอาก้นหม้อ
เอาคนหม้อดำๆนี่บอก
แมน
เต้าอ่ะพี่ใช่ผลก้นหม้อมันต้องมีอะไรเกิดขึ้น
เตียนนครปฐมแม่นที่หายเลย
เหรอ
เมื่อวานแพ้เมื่อวานแพ้
อุ้ยชิดแพ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูมุมนั้นก่อน โอ้โห เราไปดูความมันฮาก่อนนะ ชิดแพ้
อ่ะวิ่งแล้ว ไปดู
โอ้โห
ทำไมต้องเล็งผมก่อน
เดี๋ยวสิวขึ้นเลย
ใช้ทีพี
มันจะเอาให้ได้จริงๆอ่ะ
เอางี้เลย
เอาให้ได้จริง
โอ้ยเอาแล้วชิดเอาแล้วชิด
งานกับน้ำมันไม่ถูกกันนี่พี่
เหมือนเหมือนแค้นมานาน
ใครเสื้อขาวอ่ะจ่าเอ็มเสื้อขาว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีคนเดียวเหรอ
ผู้ชนะผู้ชนะ
มีคนเดียวใช่ไหม
โอ้ยเอาให้เต็มมือโอ้โห
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมีอีกเกมหนึ่งนะมันยังมีอีกเกมหนึ่ง
ใครใครอีกใครอีก
ใส่น้ำ
ใครอีก
ทหารพันทหารพัน
โอ้ยโอ้
ทหารพัน
โอ้ยโอ้โห
เติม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 
น้ำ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 
เอ้ยเอ้ย
เอาจริงนะคะนี่โอ้โห
โอ้โหนะครับผม
สามคนครับลูกพี่ใหญ่
มันยังเหลืออีกเกมหนึ่งนะ
ยังเหลืออีกหนึ่งใช่ไหมยังเหลืออีกหนึ่ง
เสื้อขาว
ดู
ตัดผมมา
ทาแป้งทาแป้ง
เอ้ย
ตัดผมรอตัดผมรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยคนหล่อคนหล่อคนหล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคนหล่อ
จอยหน่อย
เติมจอนเติมจอนไม่เซ็นนะ
เขียนคิ้วเขียนคิ้วเขียนคิ้วเออเขียน
ขอบตาดำโอ้ยเหมือนเลยนะครับ
โอ้ย
โอ้ย
นี่มันทหาร
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไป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 ยืนไปยืนด้วยกันไปยืนไปยืนไปยืนเรียงด้วยกัน ไปยืนเรียงด้วยกัน ไปยืนเรียงด้วยกันแล้ว
โอ้โห
ไอ้มืด
เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน
เราเราตอนนี้เราอยู่ในการ
เยอะ
เราอยู่ในการ
ภาพไว้แล้วเนาะ
ไม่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 พี่ไม่
ไม่ไม่
ไม่จบ ไม่จบ
ไม่ได้
วันนี้ไม่จบ
ไม่ได้ไม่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 
วันนี้ไม่จบ
ไม่จบครับ
มีนัดแก้มือด้วยครับ
ไปหมูท้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยกินครับ
เดี๋ยวเราไปที่ครัวกลางกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่อยกิน
เฮ้ยแม่คอยจะปล่อยลม
เฮ้ยปล่อยลมแล้วเฮ้ย
ครับประมาณนี้ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติด
โอ้บ่าวมืดจะทำอะไรนะคะ
ลมยางเลย
ยางลมคอย
สี่เส้นนี่แสนสองนะ
นี่นะคะไปเราไปที่ครัวดีกว่านะโน้
ลุงพลป้าแตนนะครับ.